ทับสองยกมือ ห้องสาม ห้องสามยังไม่ลงเอาลงมาดิ อาจารย์ใหญ่ประคุมเองครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้ห้องสี่ ห้องห้า โอ้มาสองคนหกห้องหกหกทับหก หกทับ โอ้โหอาจารย์ชัยชัยบอกว่าประจำชั้นยังไม่ลงมาอีกครับหกทับหกอยู่ตรงไหน หกทับเจ็ด หกทับแปด มายังหกทับเก้า เอาครับ พออยากดูทีละสีนะครับเดี๋ยวเราจะให้เต้นรวมนะครับนะครับ ที่อื่นยืนดูเขาไว้นะครับ <laughs> เอาสรุปว่าพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับแม่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ อยู่ที่สีไม่ต้องไปไหน ห้ามห้ามไปสีนู้นสีนี้ครับมันมั่วไปหมดดูไม่เห็นนะครับ สีไหนมีที่เด่นอะไรเอาออกมาให้หมด โอ้สีชมพูมาอีกแล้วหมวกกันน็อก ธงเนี่ยธงเอาให้คนอื่นก็ถือเพราะว่าเดี๋ยวเธอจะเต้นไม่ถนัดครูจะเกรงใจเออ เออนะครับ เอามหกลงมายังมหกมาหมดยัง พร้อมยังมหก เอา ทุกคณะพร้อม music เอา มาแล้ว เออ โอ้โหมีเปรตด้วยสีแดงเออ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  เออเอาเอาได้ไป เต้นสบาย เออเออ เอา ใครเต้นกวนมากเดี๋ยวจะไล่รางวัลนะครับเดี๋ยวมีรางวัลให้ เออ ใครเต้นดีเดี๋ยวมีรางวัลให้ครับเอ้าเอ้าโอ้โหชมพูยังเอกลักษณ์เหมือนเดิมเอ้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมหกเต้นน้อยเหลือเกินมหก อ่าพิตตี้โอ้โหมีพิตตี้คนเดียวโอ้โห เอ้าเอ้าเอ้าเอ้ยเอ้ยมหกเอ้าโอ้โหเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าดูสีไหนเอ้า สีม่วงอย่างไรสีม่วงอย่างไร สีม่วงอย่างไร โอ้โหมีต้นสีด้วยเอาสีแดง มีลูกเสามาเอาลูกเข้าไปเออทีนั่งเดียว
ปกติเราเห็นแต่เต้นรูดเสาอันนี้เต้น
สีสีม่วงอย่างหน่อยครับ
เดี๋ยวแวะ
เอาเบอร์หกไปอีกแล้ว
ตอนนี้โลก กองคาราวานนะแวะไปตามสีต่างๆ
อาเบอร์หกตอนนี้ปล่อยแก่นะครับเบอร์หกปล่อยแก่ อ่า โอ้โห สีเหลือง เอ้าประธานอาท่านประธานโอ้ประธานนำไปแล้วครับเบอร์หก อาเบอร์หกผ่านไปแล้ว โอ้โหพิตตี้บอกไม่เต้นแหมไม่เหลือ เออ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  เอาไหลแล้วครับ สีแดงไปไหน พาไปอยู่แล้วครับ ไหนครับ ไอ้หนวดเต้นดีๆ เอา เอามาแล้วสีเหลืองมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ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  เอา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 เออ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 เอา เออ เออ เอาไป เอาไปเออเออ โอ้โหโหทำท่ากระโดดตบครับขนาด อ่ายังไม่เลิกครับยังต่อเวลาให้ โอ้ยควรจริงๆ เอาพยาบาลระวัง เอ้ยเอาเอาเอ้ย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  สีแดงกับลงนรก กลับไปตั้งหลักแล้ว
สีแดงก็แบกขี้ริ้วกลับนรกไปแล้ว
เอา สีไหนเป็นกลุ่มสีบ้านมากกว่ากัน เอาเบอร์หกไม่เต้นเลยเบอร์หกไม่เต้นเลย ไม่ดิ้นเลยเบอร์หก ระวังเป็นลมระวังเป็นลม ยาวไปเลยยาวไปเลย ยาวไปเลย เอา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 โอ้โหจมูกเยอะว่ะ โอ้ยม่วงเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเอ้าเอ้า โอ้โหดูแกบกธงด้วยแกไม่สนใจใครครับ แกไม่สนใจใคร สีแดงก็ไม่สน เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อ้าวขอบคุณครับ กลับเข้าสู่สถานที่ให้เรียบร้อย โอ้โห เอาไปลงหลุมครับไปลงหลุมให้เรียบร้อยนะครับของกลุ่มตัวเองด้วย โอ้โห เข้าสู่สุสานนะครับไม่ต้องออกมาอีกเลยนะครับ ขอบคุณมาก และลำดับต่อไปนี้ จะเป็นการแข่งขัน ประกวดเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์นะครับ รอบ แปดนาทีสุดท้ายโอ้ยลงไล่แล้วยังไม่ไปอีกสีชมพู โอ้โห เออไปที่ชอบที่ชอบเหอะ นะครับ เราจะเรียงลำดับดังต่อไปนี้